โอเคครับก่อนจะไปดูคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบดูการ stream เกมนะครับก็สามารถมาดูช่องโก้โรนซีได้นะครับก็ stream เกมทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 19 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาหรือว่า 1 ทุ่มถึง 5 ทุ่มนั่นเองนะครับสำหรับช่องก็เป็นช่องที่มันดีดมากครับไม่รู้ดีดอะไรนะ stream อะไรดึกๆดื่นๆนะครับโอเคสำหรับเบอร์นี้นะก็เป็นเบอร์ donate นะครับหรือว่าสามารถโทรไปได้นะครับแต่ว่าใครรับก็ไม่รู้นะอีกเรื่องหนึ่งนะใครรับก็อีกเรื่องหนึ่งโอเคไว้เจอกันบ๊ายบาย เอาครับก็สวัสดีกับคุณผู้ชมชาวไทยทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOOPER อีกแล้ว แล้ววันนี้ก็มาอยู่กับเกมไททันนะครับซึ่งเป็นเกมในมือถือนะแต่ว่าเล่นใน Emulator นะครับสาเหตุที่เล่นใน Emulator ก็คือเกมมันเป็นเกมเก่านะครับก็เลยต้องใช้ เวอร์ชั่นของโทรศัพท์ที่มันเก่าครับผมก็ได้ปรับการตั้งค่า Emulator เป็น Android 5 นะครับก็เลยสามารถเล่นได้ Android เล่นใหม่ๆไม่สามารถเล่นได้นะครับ โอเคมันต้องออกจาก Play Store แล้วนะเกมนี้เพราะว่ามันเป็นค่ายเดียวกันกับถ้าจำเกมไททันในไททันโบราณได้นะก็จะรู้นะครับว่ามันเป็นเกมแนวแบบมันเป็นค่ายเดียวกันนั่นแหละนะครับโอเคไปดูกันเรื่องของสตาร์ทเลยแล้วกัน นี่มีเสียงด้วยนะก็จะมีเรื่องของ shop นะครับเป็นการซื้อแปลไงมันเป็นการอัพเหมือนกันเลยนะครับคือเก็บตังค์มาอัพการกระโดดอัพพลังอ่ะ อันนี้ผมไปเล่นมาแล้วไงอัพ เนี่ย มันเป็นการอัพพลังการกระโดดนะครับ อันนี้คือ dash มี power ด้วยนะ น่าจะเป็น ulti ป่ะ e power เนี่ย โอเคผมก็เล่นมา3ด่านแล้วเดี๋ยวเราไปดูด่านแรกเหมือนเดิม โอเค อันนี้คือเราหันไม่ได้นะครับเราหมุนหน้าจอไม่ได้นะครับคือต้องหันจากปุ่มตรงนี้เท่านั้นนะครับนี่เห็นป่ะมันจะมีตรงนี้นะครับเพราะว่ามันหันได้ป่ะวะเฮ้ยมีปรับ ว้าว ปรับมุมกล้องได้ด้วยนะครับ ก็มันต้องหันออกจากตรงนี้นะครับเห็นป่ะ มันต้องหันเวลาเดินไปพร้อมกันไอ้ตรงนี้มันไม่มีปุ่มบอกแต่ว่ามันเป็นการกระโดดนั่นเอง นี่มาอย่างนี้ ปึ๊บเห็นป่ะแค่เรามาโดนในจุดขาวๆมันก็จะฟันให้ ก็ชนะ ก็ไปดูด่านต่อไปกันเลย เป็นไททันที่ ถือว่าเป็นไททันแล้วกันนะมันตัวใหญ่นะ อันนี้คือต้องฟันตรง หำ <laughs> ต้องฟันหำมันนะครับ อึ๊บกระโดดอย่างนี้เลยอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ โอ้ย แม่งปิวเลย เอาใหม่ไม่ยอม อยู่ไหนละ อยู่ไหนจ้าอยู่นี่เอง ที่ภาพมันเป็นงี้ก็คือตัวเกมมันตั้งใจทำให้มาเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าเป็นแนวแบบ stickman เป็นแบบแนวดินสอวาดอะไรประมาณนั้นนะครับ ทำไมมันเยอะจังเลยวะ อึ๊บตายหนึ่งอุ้ยโอ้โหเกือบ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บโอเคตายอีกหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน โอเคเดินอยู่แถวนี้แวบๆโอ้โหกระโดดโคตรสูงเลยเป็นเพราะอัพ skill นี่ไงเจอละ เดี๋ยวต้องฟันตรงไหนวะเนี่ย ทำไมตัวใหญ่จังเลยวะ มันจะสุ่มให้เราฟันนะครับว่าเราจะได้ฟันตรงไหนนะ เอ้ยจากนี้ดิไปทำอะไรตรงนั้น เดี๋ยวนะ มันทำอะไรตรงนั้นวะ มันบั๊กเหรอ ไม่บั๊กนี่ เอาเราต้องฟันตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยว อ๋อ เห็นละ ตรงขา ขาล่าง ตรงตีนมัน นั่นไง เจอละ ปึ๊บ มาอย่างงี้ ปึ๊บ นี่ เรียบร้อย ชนะ นะครับ ตัวเกมก็ประมาณนี้ ก็ไปหาโหลดกันเล่นได้นะครับ ลิงก์ก็อยู่ข้างล่าง e-power นี่มันคืออะไรวะ consumption หรือ consumption recovery นี่คือการ heal หรือว่าเลือด อาจจะเป็นการถึกนะครับ การ dash คืออะไรวะ อ๋อ การแก๊สเหรอ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ไปหาโหลดได้ ใน ลิงก์ในคอมเมนต์ ไอตัวนี้มันตัวใหญ่จังเลยวะ กี่เมตรวะ ประมาณ10 เมตร เกมดีจริงๆ เอ้าโดนลุม ฆ่าตัวนี้ก่อน จะฆ่าอะไรไปเนี่ย โอ้โห ปิว โอเคครับ ไปเจอกัน